วิหารหลวงพ่อแสงทอง วิหารหลวงพ่อแสงทองหลังปัจจุบันได้ทำการบูรณะใหม่ทั้งหมด เป็นอาคารที่มีผนังเป็นกระจกเกือบทั้งหลัง กว้าง แปด เมตร ยาว สิบหก เมตร ศาลาการประเรียน ศาลาการประเรียนเป็นศาลาสร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก ด้านหน้ามีทางขึ้นลงสองฝั่ง ใช้ทำพิธีในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ด้านหลังมีส่วนของการต่อเติม ด้านหน้ากว้าง ยี่สิบ เมตร ด้านข้าง ยี่สิบเจ็ด เมตร สูง สี่ เมตร ศาลาธรรมสังเวช ศาลาธรรมสังเวช ศาลาธรรมสังเวชใช้สำหรับประกอบพิธีศพ เป็นอาคารเปิดโล่งโดยมีเหล็กดัดขึงเป็นผนังของอาคาร ด้านหน้ากว้าง ยี่สิบ เมตร ด้านข้างกว้าง สิบห้า เมตร สูง สี่ เมตร หอสวดมนต์ หอสวดมนต์เป็นศาลาที่สร้างด้วยไม้เรือนใหญ่ ใช้ในการทำวัตรหรือสวดมนต์ในวันพระ ด้านหน้ากว้าง สามสิบ เมตร ด้านข้างกว้าง สิบแปด เมตร สูง หก เมตร เมรุ เมรุสร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก ตัวเมรุด้านหน้ากว้าง สี่ เมตร ด้านข้าง สิบ เมตร หอระฆัง หอระฆังสร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กสองชั้น มีลวดลายประดับสวยงาม ฐานกว้าง ห้า เมตรครึ่ง สูง แปด เมตร กุฏิเฟื้อเพ็งศรีอนุสรณ์ กุฏิเฟื้อเพ็งศรีอนุสรณ์ เป็นกุฏิสร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก เป็นกุฏิของเจ้าอาวาสวัด ด้านหน้ากว้าง สิบสาม เมตร ด้านข้างกว้าง สิบเอ็ดจุดสอง เมตร กุฏิพระสงฆ์ กุฏิสงฆ์เป็นกุฏิสองชั้น ครึ่งปูนครึ่งไม้ ชั้นล่างสร้างด้วยปูนก่ออิฐบล็อก ชั้นบนสร้างด้วยไม้ มุงสังกะสี ศาลาอเนกประสงค์ ศาลาอเนกประสงค์ใช้สำหรับทำกิจกรรมต่างๆ ปัจจุบันได้ใช้เก็บของ สร้างด้วยปูนก่ออิฐบล็อก ข้างหนึ่งก่ออิฐ เป็นผนังมีหน้าต่าง อีกด้านเปิดโล่ง มีห้องด้านหลัง ซุ้มพระพุทธรูป ซุ้มพระพุทธรูป ตั้งอยู่กลางลาน สร้างด้วยคอนกรีต มีเสาสี่ด้าน หลังคาทรงปั้นหยา สูง สอง เมตร ฐานวงกลมมีรัศมี หนึ่งจุดสอง เมตร ห้องน้ำ ห้องน้ำเป็นห้องน้ำที่สร้างแยกออกมา อยู่หน้าลานวัดคลองละแวก ด้านหน้ากว้าง สิบสองจุดสอง เมตร ด้านข้างกว้าง หก เมตร สูงเฉลี่ย สามจุดสี่ เมตร อุโบสถ แบบอุโบสถที่จะมีแผนการสร้างในอนาคต ปัจจุบันทางวัดยังไม่มีอุโบสถที่ใช้ทำพิธีทางพระพุทธศาสนา กำแพง กำแพงวัดที่มีแผนจะสร้างในอนาคต ปัจจุบันทางวัดมีกำแพงก่ออิฐบล็อกส่วนมากชำรุด และจะมีการก่อสร้างใหม่ในอนาคต